วันละประมาณสามชั่วโมงไม่เกิน
นั่นนะคะเหมือนกันเลยค่ะปวดหัวมาก
ขอเชิญนักปั่นนะครับ ได้นำจักรยานของท่านนะครับ ไปสู่
ภาพแห่งความประทับใจตามจุดต่างๆแล้ว
ในบริเวณแห่งนี้กันแล้วนะครับ
ที่ได้มาทำข่าวในวันนี้นะคะ เราจะได้แชร์ประสบ
หน่วยงานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางททท ธกสนะคะ แล้วก็จากทุกๆหน่วยงานที่มารวมกันในวันนี้ สวัสดีตอนเช้าค่ะทีมนักปั่นทุกๆท่านค่ะ เช้านี้เราพร้อมกันหรือยังคะ ค่ะวันนี้นะคะก็การจัดงานกิจกรรมคบคนพานพานพาไปปั่นปลูกป่าค่ะ เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเออ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะของอำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะ หลักกิจกรรมดีๆอย่างนี้ค่ะ เป็นการกิจกรรมเนี่ยลดโลกร้อนด้วยคือชวนกันรณรงค์ปั่นจักรยานไปปลูกป่า เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับจังหวัดเชียงราย ให้กับปอดสะอาดของเราค่ะ ที่สำคัญนะคะเราจะไปแบบ go เออ cycling go low carbon ไปแบบช่วยกันรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยหันมาใส่ใจรักษาโลกแล้วก็ดูแลรักโลกกันมากขึ้นนะคะ วันนี้
ส่วนราชการทุกท่านนะคะ
ครับ
บันทึกภาพช็อตที่สองบริเวณจุด
เดินทางมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้กราบขอบพระคุณท่านอย่างสูงด้วยครับ
หนึ่ง ครับท่านสสวิสารดีเตชะธีรวัฒน์ท่านสสวิสารเตชะธีรวัฒน์ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีครับ ได้ปั่นนำนักปั่นทุกท่านนะครับทุกวงการ
ขบวนไปแล้วนะค่อยตามไปนะ คนที่รออยู่ข้างล่างอ่ะ ไม่วัดได้อรุณรักกินกาแฟโอ้ยแต่ไล่อรุณรักเขาจะขึ้นไหวเหรอ
สามล้อรถถีบนี่นะนะครับ ก็ไปลองสัมผัสดูได้ต้องขอขอบคุณไปยังท่านสสวิสาร
จริงถ้าไม่ก็งั้นก็ต้องข้ามไปอยู่ตรงนั้นอะตรงปลาเลยอะ
กิจกรรมวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าคบคนพานพานพาไปปั่นปลูกป่าค่ะ ก็ตามชื่อกิจกรรมเลยค่ะ อย่างแรกคือเราอยากต้อง การส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะ อยากให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวต่างๆนะคะ และครั้งนี้ค่ะเราจับกลุ่มที่เป็นคนที่รัก สุขภาพค่ะ เพราะต้องบอกกระแสรักสุขภาพเนี่ยกำลังมาแรงมากๆ เราก็เลยขอเชิญชวนนักปั่นนักที่ชอบการท่องเที่ยวหรือว่าที่ชอบแคมปิ้งเที่ยวกันแบบว่าเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติอะค่ะ ก็มารวมกันค่ะ แล้วก็อยากจะมาสนับสนุนในการเรื่องลดโลกร้อนค่ะรรณรงค์ช่วยกันลดปล่อยก๊าซคาร์บอน เพื่อเราจะชวนกันปั่นจักรปั่นปั่นจักรยานไปปลูกป่า เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชาวอำเภอพาน แล้วก็เพิ่มอากาศบริสุทธิ์เพื่อป้องกันภาวะพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ในอนาคตด้วยค่ะ จริงๆอะเกินคาดเลยนะคะ ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยมาเกือบพันคนเลย และที่สำคัญเนี่ยดีใจมากๆว่ามีทั้งพี่น้องมาจากในพื้นที่ แล้วก็ต่างพื้นที่ใกล้เคียงมาจากแพร่ น่าน ชลบุรีก็มาค่ะ เยอะแยะมากมาย แล้วก็ทุกๆคนก็ให้เป็นเสียงเดียวกันว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยสนุกสนานมาก เพราะว่าไม่เพียงแค่ได้สุขภาพปั่นแล้วเรายังส่งแต่ละจุดเนี่ยส่งถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของชาวอำเภอพานด้วยค่ะ ที่สำคัญค่ะ มันเป็นการกระจายรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องชาวอำเภอพานคนในท้องถิ่น โชว์ของดีว่าเรามีอะไรให้กับทางประเทศไทยให้กับพี่น้องที่มาท่องเที่ยวกันนักท่องเที่ยวได้เห็นกันค่ะ
ครับแหล่งท่องเที่ยวที่นักปั่นได้เข้าไปร่วมชมมีอะไรบ้างพอแนะแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
ก็เอ่อจริงๆเราอยากจะแวะหลายๆจุดเลยนะคะ มีอีกตั้งหลายจุดช่างเช่นพระธาตุดอยจองแว่พระธาตุสามดวง แต่ว่าเส้นทางเนี่ยก็ค่อนข้างกระชับนิดนึงค่ะ เราพาไปที่วัดสันมะเม่าค่ะ ไปกราบไหว้เอ่อแล้วก็วันนี้ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่อำเภอพานอยู่ที่วัดร้องหลอดค่ะ ซึ่งมันจะมีวัฒนธรรมแล้วก็มีคล้ายๆศิลปะเกี่ยวกับพื้นบ้านเป็นบ้านทรงเก่าค่ะ แล้วก็ที่เห็นข้างหลังนี้ก็คือเป็นรูปปั้นปลานิลซึ่งเป็นของดีของอำเภอพานค่ะ ที่เราอยากจะให้ทุกคนได้สัมผัส ซึ่งเมื่อวานนี้ในงานเราก็มีมาสเตอร์เชฟนะคะป้ายุอะค่ะ มายกระดับอาหารที่ทำจากปลานิลซึ่งเป็นของดีของอำเภอพานค่ะ ให้พวกเราได้ชิมกันค่ะ
ครับกิจกรรมในครั้งนี้มีอะไรบ้างครับ
กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจะจะจัดด้วยกันสามวันด้วยกันค่ะ คืนแรกก็จะเป็นการ สบายๆค่ะ พักผ่อนแล้วก็เตรียมพร้อมเพื่อที่จะจัดงานปั่นในเช้านี้ค่ะ ตอนเช้านี้เราก็ปล่อยตัวนักกีฬาค่ะ นักปั่นต่างๆค่ะ ค่อยๆขับมา ระยะทางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรค่ะ ก็แวะตามจุดท่องเที่ยวต่างๆ วัดต่างๆของอำเภอพานค่ะ ที่สำคัญตอนกลางคืนเราก็จะมีดนตรีฟังเพลงนะคะ มีศิลปินมากมายที่มาร่วมด้วย และอย่างที่บอกค่ะ เรามีเชฟที่จะมาช่วยผลักดันซอฟต์พาวเวอร์นั่นก็คือปลานิลของเราค่ะ
ครับผมอนาคตครับแล้วก็เรื่องราวของการปั่นนะครับ
การปั่นเหรอคะ
ครับเรื่องของอ่า
จริงๆ แล้วเนี่ยเราจะไม่หยุดที่การปั่นค่ะ อนาคตแน่นอนค่ะ เราอยากจะสนับสนุนเอ่อการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นของอำเภอพานหรืออำเภอ ต่างๆ ในจังหวัดเชียงรายนะคะ เราอยากจะให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยบูมอะจังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นจังเอ่อเรียกว่าเขาเป็นเมืองรองถ้าเทียบกับจังหวัดอื่นๆค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามารู้จักและสัมผัสวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรม และโดยเฉพาะอาหารการกินของจังหวัดเชียงรายให้มากขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าสมมติคนไทยเราช่วยสนับสนุน ซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยเศรษฐกิจก็จะกระตุ้นแล้วก็ไหลเวียนดีค่ะชุคนในชุมชนคนในท้องถิ่นก็จะมีกำลังใจ แล้วก็มีพลังแรงกายแรงใจที่จะผลิตสิ่งของดีๆออกมาให้กับทั้งประเทศได้ชื่นชมค่ะ
ก็บริการต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ตามจุดนะคะ ก็ขอสสวิสารดีเตชะธีรวัฒน์นะคะ และที่ลืมไม่ได้พ่อเมืองของเรานะคะ ท่านนายอำเภอแชร์ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะมาที่ถิ่นที่หังที่หนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันโชคดีนะคะ จับจ่ายใช้สอยกับสินค้าของ